ค่ายเพลงข้าวสารแลนด์นะครับไฟเขียวให้ณัฐสุรศักดิ์ cover บ่เข้าข่ายว่าหลายใจ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเปิดไฟเขียวให้แชมป์ สิบแปด สมัยจากรายการไม่หมดหนี้นักร้องนำโชคหนุ่มณัฐสุรศักดิ์รัตนวงศ์ได้มีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองในเพลงขออนุญาตฮู้สึกกระแสตอบรับดีจนเจ้าตัวปลื้มปริ่มแต่มีอีกหนึ่งฝันที่เจ้าตัวอยากทำมากก็คือการแต่งชุดลิเกร้องเพลงบนเวทีแบบเต็ม steam นั่นเองครับด้านอาจารย์แดดกฤษดากรอ่อนตาแสงผู้บริหารค่ายเพลงข้าวสารแลนด์ก็ได้สานฝันให้ได้ทำสมใจนะครับงานนี้บอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยก่อนหน้านี้ปล่อยซิงเกิลบ่เข้าข่ายว่าหลายใจได้หมอลำเงินล้านห้าหนุ่มห้าสไตล์ขวัญใจมหาชนแม่นจักรพันธ์หมอลำขวัญใจแฟนๆบูธจักรพันธ์ลำเพลินซานเล้าบันเทิงศิลป์บอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนกพงศกรหมอลำเสียงวิหกและท็อปนรากรหมอลำระเบียบวาทศิลป์มาร่วมม่วนซื่นโฮเซลในเพลงบ่เข้าข่ายว่าหลายใจถูกอกถูกใจบรรดาแม่ยกสุดๆเลยครับครั้งนี้หนุ่มน้อยหน้ามนณัฐสุรศักดิ์รัตนวงศ์ขอมา cover เพลงตามรุ่นพี่หมอลำแบบจัดเต็มสักครั้งหนึ่งบ่เข้าข่ายว่าหลายใจครับซึ่งเจ้าตัวบอกว่าสิ่งที่ผมใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กขอบพระคุณคณะหมอลำใจเกินร้อยพี่บอยสิริชัยที่ให้ผมได้มาใส่ชุดเพชรขึ้นถ่ายเพลงบนเวทีสวยๆในครั้งนี้และก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์กฤษดากรอ่อนตาแสงที่สานฝันให้ผมได้ใส่ชุดเพชรร้อง cover เพลงนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้หนุ่มณัฐเองเนี่ยยังได้ขอบคุณทีมงานทุกคนที่มีส่วนร่วมสานฝันในครั้งนี้ให้เป็นจริงงานนี้พอได้แต่งตัวออกมาแล้วหน้าตาหวานหยดย้อยโดนใจแม่ยกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยยิ่งตอนอยู่บนเวทีที่เต็มไปด้วยแดนเซอร์สุดอลังการยิ่งใหญ่สมใจเจ้าตัวสุดๆฝันครั้งนี้เป็นจริงสมดังใจครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากช่อง YouTube ที่นี่ลูกทุ่งอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ